ผู้ไทยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาของเราแห่งเดียวในจังหวัดยโสธรนะคะ
ขอบคุณครับทีมงานจาก อำเภอเลิงนกทา นะครับโดยท่าน นายอำเภอ วันนี้นำทีมมาเอง ท่านวรเทพทองน้อย เป็นอีกหนึ่งอำเภอ นะที่ ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลทุกปี ปีนี้ก็ลุ้นรางวัลเหมือนเดิม กราบขอบพระคุณท่านวรเทพทองน้อยครับท่านนายอำเภอ เลิงนกทาและก็ทีมงานปกครองทีมงานเจ้าหน้าที่